สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับกำไลเหล็กตีสี่ประกายแสงนตีนะครับผมโอ้โหนี่ฮะ มาแล้วครับอาวุธเฉพาะเราอยู่ใน ID พิบัติ nobodyx นะครับกับ อัญเชิญเฉพาะของอาวุธเฉพาะโกเคสึนะครับกำไลเหล็กและนี่คือตีสี่ตื่นมาสุ่มให้ทุกคนได้รับชมนะครับมารีวิวกันจะเป็นยังไงเชิญรับชมครับผม
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
มา ดูจากเวลาแล้วดูตรงเมาส์ผมนะนี่เลยฮะตีห้าในนี้ตีห้าในนี้ก็คือตีสี่ประเทศไทยนะครับผมเพราะว่าในนี้มันเร็วกว่า เวลาในประเทศไทย1ชั่วโมงนั่นเองนะครับผู้ก่อกวนดวงดาวโกกสึอัญเชิญอาวุธเฉพาะกำไลเหล็กออนไลน์อยู่ ไปดิไปสู่ดิไปสู่เลยกดไปสู่เลยเป็นไงกำไลเหล็กตอนนี้มีอยู่57นะครับผม57แล้วก็มีแบงค์เขียว ทีมงานบอกใช้แบงค์เขียวได้เลยนะครับผมใช้แบงค์เขียวได้เลยแบงค์เขียวเพิ่มอีกเท่าไหร่อีก13นะครับผมอีก13อีก13ก็จัดไป13โอ้โหมีเยอะจัด13ว่า70ฮะ70ตั๋วแล้วก็สัมผัสใหม่แห่งการ์ตูน ultimate เป็นไงเนี่ยเป็นไงนี่เลิศอัลติโอ้โห หุ้ย หุ้ย หุ้ยตีลังกา ตีลังกาว่ะตีลังกาว่ะทุกคนตีลังกา ตีลังกาฟาดหินว่ะโอ้โห ไม่ใช่หัวขาดนะ <laughs> นึกว่าปาหัวตัวเองไปแล้วอ่ะ สุ่มทั้งหมด8ครั้งนะครับแต่ว่าแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีลดราคานั่นเองนะครับผมสามารถ reset ได้1ครั้งนั่นเองแต่เราจะเอามา1อันก่อนก็คือทำเป็น3ดาวนั่นเองสำหรับกำไลนั่นเองนะครับกำไลเหล็กนะครับตรงนี้ไป อัญเชิญกันเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาดูกัน ก็ ผมว่าก็ค่อนข้างที่จะโหดพอสมควรนะครับผมตรงนี้2 3และ4 5 6มันจะได้เศษโกเคสึด้วยนะ7และครั้งสุดท้าย มีชิ้นส่วนโกเคสึนะครั้งที่8ครับแล้วได้สีม่วงอะไรพวกนี้ด้วยนะเศษสีม่วงนะครับผมแต่เศษสีม่วงนี่โกเคสึร่างแรกอะ ร่าง SSR บวกอะ ตรงนี้อ่ะเรียบร้อยครับปื๊ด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  ปึ๊บอ่ะเราจะได้พวกหินเลือก skill ด้วยนะหินเลือกแผ่นด้วยนะครับผม เดี๋ยวค่อยให้ทีมงานไปเลือกตรงนี้แล้วก็ กล่องโซ วิจัยนะครับผมสีส้ม นะครับตรงนี้และก็มาแล้วครับ กำไลเหล็ก อันนี้แปลตรงอันนี้แปลตรงชื่นชมทีมงาน ชื่นชมทีมงานว่าแปลตรงนะครับผมกำไลเหล็ก มา ถึงเวลาอัพ กัน อัพเลย
いい動きだ。
นะครับโอ้โหแล้ว Goketsu มา67ล้านนะโอ้ตรงนี้พิเศษเป็นไงเนี่ยพิเศษขั้น6แล้วนะ พิเศษขั้น6แล้วนะแล้วกดไปต่อได้ด้วยนะแต่เรายังไม่ไปกดไปต่อแล้วกันเดี๋ยวให้ทีมงานมากดนะครับผมแต่ตรงนี้ครับกำไลเหล็กครับ มาครับ อัพดาวไปพร้อมกันครับ3 2 1อย่าเพิ่ง ไปอ่าน skill ก่อน ultimate ตอนนี้เป็นไง ultimate ตอนนี้บอกว่า โจมตี2ครั้งต่อเนื่องเป้าหมายแนวนอนสร้าง damage 800% ของพลังโจมตีและแต่ละการโจมตีจะมีโอกาส 50% ที่ทำสาหัสสาหัสก็จะเพิ่ม damage ภายใน 600% ของพลังโจมตี Goketsu นะครับจำเรื่อง800 กับ 600 นะครับผม800 600 โอกาส 50 800 600 โอกาส 50 800 600 โอกาส 50 ถ้าเกิดอัพเนี่ย800 600 เป็น 1,000 กับ 800 โอกาส 80% โอ้โหแล้วทำให้อ่อนแอด้วยอ่อนแอก็คือพลังโจมตีของเป้าหมายลดลง 50% คุ้มจัดประหยัดจริงโอ้โห เป็น 1,000 กับ 800% นะ 1,000 นะ แล้วก็โอกาส 80% สร้างสาหัสและอ่อนแอโอ้โห ไม่อัพไม่ได้แล้วครับทุกคนไปอัพเลย จังหวะนี้พลังเพิ่มขึ้นมา 170,000 นะครับผมเรียบร้อยอัพดาวหมัดทลายพสุธาขั้นสุดยอดนะครับผมหมัดทลายพสุธาขั้นสุดยอดอัพมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วกามลายเหล็กเอาล่ะ ไปลุยกันตรงนี้โอ้โห Goketsu พลังมาเป็นอันดับ2อะ อันดับ2ของทีมนะตรงนี้ครับเกือบพลังจะ400ล้านกลับจะกลับมา400ล้านเหมือนเดิมนะ นี่ฮะโอ้โห Goketsu มันยืนข้างหน้าตรงนี้เลยนะครับผมเอาล่ะ จะไม่มีอันไหนเลยนอกจากลานประลองนะครับผมนี่มาดูผลต่อสู้กันนี่มีป้องกันเจนาวูดด้วยนะครับผมเอาล่ะมีป้องกันมีพ่ายแพ้ด้วยนะครับแล้วท้าสู้คืนกลับไปมีชนะด้วยแปลว่าจีน่าวูดเริ่มสู้กับเราได้นะครับผมทีนี้จัดทีมก็โอ้โหนี่เลยจัดทีมแล้ว Goketsu ยืนตรงกลางยืนข้างบนก็ได้นะครับผมมากัน stun นะครับผมเดี๋ยวลองไปท้าสู้ดูนะครับผมนี่เราตื่นตี 4มาเพื่อตีจีน่าวูดเลย <laughs> นะครับผมโอเคมา เตียน รีวิว โอ้โห อย่างเอาฮะอย่างเอาฮะจานตรงนี้แน่นอนครับเกรวินวิบัติได้เปิดก่อนนะฮะแล้ว Goketsu เรายืนไม่ตรงกันนะครับผมแล้วจัดตามทีมงานนะตรงนี้ ไปครับลูกเตะทอร์นาโดโอ้โหใหญ่จริงต้องเตะฟาดไปจังหวะนี้เปี้ยงเลย stun ไม่ได้2ตัวฮะโอ้โหแต่ stun ตัวเดียวครับตรงนี้แต่เสียงความหวังมาครับเปิดก่อนทุกตัวได้เปรียบทุกประการหรือเปล่าครับปาชืดมาตรงนี้แล้วใช้ คอบัวล้อทั้งคู่ด้วยไงระยะเปลวไฟครับมาครับ เสาหลักเพลิงหรือเปล่าฮะตรงนี้ปาดไปแล้วติดโล่ไปแล้วครับสำหรับเกรวินฝั่งของจินาวุฒมาครับ เอ็กซ์เบอร์เนอร์ครับสุดยอดนี่คือตัว damage หลักของทีมครับ แล้วระเบิดเพียกันไปครับเคี้ยวคมระเบิดเพลิงฮะเพลิงระเบิดกันไปครับตรงนี้เปี้ยงไปก็โอ้โหเท่าไหร่ฮะ28 ล้านแล้วปาดคืนกลับมาครับเปี้ยงมาจังหวะนี้โอ้โหรุนแรงแรงจัดๆระเบิดเพียเอาแล้วติดโล่ทุกตัวแล้วครับหมัดทลายพระสุธาตรงนี้ขอฟาดนะขอฟาดไปโอ้โหนี่ฮะ มี เขาเรียกว่ารวดเร็วจัดๆจริงๆฮะตีลังกาฟาดหิน ตีลังกาเคว้งหินแล้วมีฝุ่นคู่ฝุ่นไง คมเขี้ยวเพลิงระเบิดครับยัดหน้าไปต่อตรงนี้ฮะโอ้แต่ติดโล่ครับติดโล่ครับตรงนี้ติดโล่แล้วก็มาครับเสาหลักเพลิงครับ X Burner Air ขั้นสุดยอดมายัดหน้ามาอีกทีหนึ่งปึ๊บชุบแล้วก็ระเบิดเพี้ยระเบิดเพี้ยแล้วโล่หายโล่หายโดนปืนใหญ่คำรามถล่มดวงดาวล้างจักรวาลนะ ไปครับ ปิ้งปิ้งปิ้งฉีดเปี้ยงครับฉีดเปี้ยงไปครับโอ้โหแล้วนี่ฮะระเบิดอีกหรือเปล่าลูกเตะทอร์นาโดโอ้โหใหญ่จริงครับถึงจีน่าวูดครับเตะคืนกลับมาบ้างครับเปี้ยงมาตรงนี้แล้วเราติด stun ครับจีนอสเราติด stun เนี่ยเราเสียงความหวังกับ King Engine นะมาครับปาชืดมาปาชืดมาตรงนี้ เรามาครับคมเขี้ยวเพลิงระเบิดครับฟาดคืนกลับมาครับปาชืดก็รับแรงกระแทกได้ดีอยู่ครับสำหรับแถวหน้าเราครับ เสาหลักเพลิงครับ Expert Air ครับสุดยอดแล้วยันหน้าตรงนี้มาเกยวินน่าจะติดโล่หรือเปล่ายังไม่ติดโล่ระเบิดเพี้ยตรงนี้อ้าวล่ะครับแถวหน้าเราติดโล่ครับ แถวหน้าเราติดโล่แล้วปืนใหญ่คำรามถล่มดวงดาวล้างจักรวาลครับยัดหน้าครับตรงนี้โอ้โหลุ้น2ตัวที่เหลือก็จะติดโล่หรือเปล่าครับเสียงความหวังยัดหน้ามาอีกทีนึงครับ King Engine ฮะ King Engine มาแล้วก็เสาคุมเขี้ยวเพลิงระเบิดครับโอ้โหปาดมาแถวหลังด้วยนะแถวหลังด้วยครับตรงนี้ครับแถวหลังมาแล้ว X Burner ครับสุดยอดโอ้โหบอกเลย โลหายอ่ะบอกเลยว่าโลหายติดโล่แน่นอนฮะระเบิดเพียครับติดโล่ทุกตัวครับติดโล่ทุกตัวครับแล้วโล่หายมาโดนหมัดทลายพระสุธาอันนี้เอาไม่มีอาวุธเฉพาะเพราะว่าเราตื่นตีสี่มาไงเราตื่นตีสี่มาตรงนี้ระเบิดมาแล้วคมเกี้ยวเพลิงระเบิดของเราสวนคืนกลับไปครับป่าชืดฮะป่าชืดฮะตรงนี้ป่าชืดแล้วระเบิดพลึบนี่ฮะติดโล่ไปอีกรอบนึงครับสำหรับโกเคสึคมเขี้ยวเพลิงระเบิดครับสวนคืนกลับมาครับเปี้ยงมาตรงนี้แล้วเราติดโล่หรือว่าเราติดโล่อีกทีนึงฮะโอ้โหแล้วโล่หายแล้วเสาหลักเพลิงครับเสาเพลิงฟ้าเอ็กซ์เบิร์ดแอร์ครับสุดยอดยัดหน้าไปอีกทีหนึ่งแล้วระเบิดพลึบมาติดโล่ทุกตัวแล้วเสาหลักเพลิงครับสวนคืนกลับมาเหมือนกันเอาล่ะเอ็กซ์เบิร์ดแอร์ยัดหน้ามาตรงนี้ไหวหรือเปล่าเรามีอาวุธเฉพาะเลยเนี่ยเรามีอาวุธเฉพาะเลยนะสนามแรงบิดไปแล้วก็นี่ฮะเราได้สนามแรงบิดแล้วสนามแรงบิดก็ไล่ ulti เนี่ยฮะไล่ ulti นะตรงนี้แล้วระเบิดเพี้ยระเบิดเพี้ยเสียงความหวังมาอีก เสียงความหวังมาอีกตรงนี้ปาชืดปาชืดมาแล้วระเบิดพรึบนี่ไงเขาติดโล่อีกรอบหนึ่งแล้วสนามแรงบิดมาไล่อันตีมาจังหวะนี้เอาล่ะผมว่า โล่เราเยอะกว่าแล้วอะตรงนี้โล่เราเยอะกว่าแล้วโล่เขาเหลือน้อยกว่านะครับเขาติดโล่เยอะกว่านะครับตรงนี้ปัดชืดมาแล้วระเบิดเพียแล้ว Goketsu ครับยืนเด่นๆนะยืนเด่นๆตรงนี้แล้วมาครับลูกเตะทอร์นาโดโอ้โหใหญ่จริงครับเปียงไปนะเปิดใน turn ที่2นี้เปียงไปติด stun ครับสำหรับจีนอนแล้วก็มาครับเสียงความหวัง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 คิงเอนจินนะ ปาชืดมาครับตรงนี้ครับแน่นอนครับคุมเคี้ยวเพลิงระเบิดครับปาดไปครับนี่ปึ้งไป ปึ้งไปแล้วระเบิดครับมาครับเสาเพลิงฟ้าครับเสาหลักเพลิงเอ็กซ์เบอร์แอร์ขั้นสุดยอดแล้วเปี้ยงครับแล้วประชืดฮะ เรียบร้อยหรือเปล่าตรงนี้ เตรียมตัวโล่หายแล้วตุยไปทีละตัวแน่นอนนะเตรียมตัวโล่หายเลยครับตรงนี้ครับเตรียมตัวโล่หายระเบิดไปแล้วคมเขี้ยวเพลิงระเบิดครับสวนคืนกลับมาครับแต่เรามีหลอดเลือดสีม่วงไงเรามีหลอดเลือดสีขาวไงตรงนี้ระเบิดเพี้ยระเบิดเพี้ยโอ้โหแต่ว่าก็ติดโล่อยู่ดีครับหมัดทลายพระสุธาอาวุธสามดาวสุดหล่อเท่แล้วกลิ้งหิน คุกฝุ่นปุ้มระเบิดเพี้ยแล้วมาครับโหเซโหโคโหปืนใหญ่คำรามถล่มดวงดาวและจักรวาลผมรอเลยรอโล่หมดครับเดี๋ยวตุยทีละตัวแน่นอนระเบิดไปจังหวะนี้บรึบแล้วโล่หายครับโล่หายมาลูกติดทอร์นาโดโอ้โหใหญ่จริงจังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือเปล่าฮะจังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือเปล่าตรงนี้ เสียงความหวังครับเอาละครับวัดกันแล้วครับตรงนี้ครับวัดกันแล้วครับวัดกันแล้วตรงนี้คมเขี้ยวเพลิงระเบิดครับโอ้โหเปิดทีหลังได้เปรียบหรือเปล่าตรงนี้แต่เราน่าจะมีโล่อีกทีนึงเราน่าจะมีโล่เราน่าจะมีโล่ใช่ไหมเสาหลักเพลิง กลัวไม่มีโล่มากเลยกลัวไม่มีโล่มากเลยตรงนี้ยิงมาโอเคยังมีโล่อยู่ยังมีโล่อยู่ระเบิดอุ้ยแต่เกวินเราไปก่อนเฉย เกวินเราไปก่อนเฉยครับโอเซโฮโคโฮครับแต่ว่าตัวอื่นยังมีโล่อยู่ไงแต่ว่าฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นน่าจะไม่เหลือแหละฝั่งนู้นน่าจะไม่เหลือแหละตาเราครับไอ้โอ้โหเขายังหมัดทลายพระสุธามาต่อตรงนี้รับแรงกระแทกให้ไหว Goketsu รับแรงกระแทกให้ไหว รับไหวหรือเปล่ารับยังไหวอยู่มาครับคมเขี้ยวเพลิงระเบิดเนี่ยแหละครับของแท้แล้วแน่นอนของจริงครับเอาเรื่องจะจริงๆปาดไปตรงนี้แล้วระเบิดไปบรึ้มนี่ฮะลงไปนอนกองกับพื้นแล้วมาครับคมเขี้ยวเพลิงระเบิดสวนขึ้นกลับมาโอ้โหปาดขึ้นกลับมาอันนี้ต้องลุ้นละอันนี้ต้องลุ้นละระเบิดเพี้ยระเบิดเพี้ยปึ๊บไป ตายหมดสนามแรงบิดเราได้เอ็กซ์เพรสขั้นสุดยอดแต่ว่าติดโล่อยู่ติดโล่อยู่ตรงนี้ยังไงดียังไงซิยังไงซิตรงนี้ระเบิดไปเอ็กซ์เพรสขั้นสุดยอดเสาหลักเพลิงโอ้โหลุ้นจัดจัดลุ้นจัดประหยัดจริงลุ้นจัดประหยัดจริงตรงนี้ระเบิดโอ้โหตายหมด แพ้ครับ โอ้โหไม่ยอมครับผมบอกเลยผมไม่ยอมแพ้ได้ไงวะ เปิดก่อนได้เปรียบทุกประการยังไง เอาซุยริวมาได้ไหม ให้ตายเถอะเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะทุกคน ผมเอาซุยริวมาได้ป่าวะ เดี๋ยวนะผมขอเช็คของซุยริวแป๊บนึง <laughs> สรุปมันไม่ได้เป็นที่ไม่ได้รีวิวโกเกสึเลย
いい動きだ。
เดี๋ยวนะซุยริวรู้สึกจะไม่ได้ใส่ของนะ
さすが。強いんだろ？わかるよ。
ไม่ได้ใส่ของแต่ลบโล่ได้นะแต่ลบโล่ได้ตรงนี้เกรไอเฟยะเปลไฟว่าไง
俺も強いからね。
แต่ผมว่าทีมเดิมสู้ได้แต่ว่าอยู่ที่ว่าจัดทีมยังไงหรือว่าหลบ stun นี่น่าจะได้อยู่นะหลบ stun นี่ก็น่าจะได้อยู่นะ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ล่ะ เดี๋ยวนะขอคิดก่อน ปึ๊บปึ๊บ แต่ว่าเราก็จะไม่ได้ stun จีนอสเขาหรือเปล่าเราต้อง stun จีนอส ถ้าเฟยาเปลไฟจริงๆแต่ถ้าเกิดเป็นคิงล่ะ ถ้าเป็นคิงล่ะหรือว่าอยู่ที่ว่าหลบ stun ใครได้ก่อนคือชนะเลย ลองดูอีกทีนึงไหม ขึ้นไหม อย่าบอกแล้วแพ้ อย่าบอกแล้วแพ้ มันแพ้ได้ไงทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยได้ปะเพราะว่าโล่ฝั่งตรงข้ามอยู่นานกว่าหรือเปล่า เนี่ยเราหลอดเลือดคูณ6ของเขาหลอดเลือดคูณ5เดี๋ยวนะ หรือว่าเจนอสเขาหลอดเลือดคูณ11ก็เลยได้เปรียบหรือเปล่าตรงนี้ คมเขี้ยวเพลิงระเบิดมา เดี๋ยวนะ หรือว่าแค่สลับตัวไหนเลยขอกดข้ามดิ ขอกดข้ามนี่ชนะไหม ถ้าแพ้อีกนี้ฮาเลยนะ ว่าฮาว่าฮาฮาจริงฮาจริงไหมมาดูกัน เฮ้ย แพ้เพราะอาวุธเฉพาะโกเคสึเข้าเหรอวะ ยังไงทุกคน คิดว่ายังไง ทุกคนคิดว่าไงผมมีให้ทดลองเรื่อยๆ ผมมีให้ทดลองเรื่อยๆ <laughs> ไป ไอ้เหี้ยไปลื่นเฉยเฮ้ยยังไงวะเนี่ย จัดทีมอย่างนี้เดี๋ยวอีกตานึงคือจัดทีมเหมือนกันเลยเอาโกเคสึมาตรงกลางมั่งกดข้ามครับ เหี้ยรีวิว ตื่นมาเพื่อแพ้เลยเหรอวะ ยังไงครับเนี่ย ยังไงครับเนี่ย ผมว่าต้องมีอะไร ชนะเอาเพราะว่าโกเคสึต้องอยู่ตรงกลาง โกเคสึต้องอยู่ตรงกลางเหรอ เอาช่วยอีกทีหนึ่งไหมเอาช่วยอีกทีสมมุติ จัดทีมเหมือนกันเด๊ะๆเป๊ะๆอ่ะ โกเคสึอยู่ตรงกลางเป็นไงไปดู ชนะเพราะว่าโกเคสึต้องอยู่ตรงกลางครับ คุณผู้ชม โกเคสึต้องอยู่ตรงกลางงั้นเหรอ อย่าทำไมวะ <laughs> เพราะว่า มอบโล่อย่างที่ผมบอกหรือเปล่า มอบโล่แต่มันแพ้สีพิเศษขั้น3ไหมมอบโล่ทั้งทีมมีแต่คนบอก แต่ผมว่า มอบโล่ข้างๆกับข้างหลังเดี๋ยวนะ เอ๊ะมันแปลกๆอ่ะดูแล้วกัน ดูแล้วกันเป็นยังไง มันชนะยังไงไปดูสิอ๋อเฟย่าเปลไฟไล่อันตีข้างหลัง แปลว่าต้องลุ้นให้เฟย่าเปลวไฟปาดข้างหลังหรือเปล่าไอ้ที่ไล่ ulti อะไอ้ที่ไล่ ulti ลุ้นไปปาดข้างหลังหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ยมันปาดข้างหลังเว้ยแล้วจีนอสมันโดนก่อนไงพอจีนอสโดนก่อนก็ติดโล่ก่อนจีนอสฝั่งตรงข้ามติดโล่ก่อนถ้าจะชนะหรือเปล่า นี่ไงระเบิดพี่นี่ไอติดโล่แล้ว ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าคุณผู้ชม ไม่เกี่ยวกับ <laughs> ใช่ไหมกูเก็ตสึ <laughs> ไม่เกี่ยวเลยนะครับผมโอเค อ่ะ ดูกันต่อไปยาวๆแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับดูกันยาวๆ 方向砲。